นั่นปลา แต่ปลาอะไรก็ไม่รู้ นั่นไง นั่นไง โอ้ นั่นไง นั่นไง โอ้โหแม่ ครับวันนี้เราจะมาหาปลาช่อนนะครับเดี๋ยวเราจะตีหมายบัวก่อนถ้าเกิดไม่มีตัวเดี๋ยวเราไปหมายป่าหญ้านะครับมันมีสองหมายที่นี่นะครับวันนี้เราจะใช้กบยางแม็กซิมัสนะครับ ตัวนี้นะครับอย่าไปหาปลาช่อนกันเลยป่าบัวถ้าไม่โดนก็ไปป่าหญ้านะครับ โอเค อ่ะดูนะครับนี่เราไกด์มาตรงเนี้ยนกวุ่นวายมากเลยคือมันมีลูกปลา แน่นอนเลยข้างล่างมันมีปลาใหญ่มันมีปลาปลาล่าอยู่ก็เป็นปลาช่อนปลาชะโดอยู่แล้ว นะครับแต่ไม่รู้มันจะตื่นไหมดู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 นกเต็มเลยแล้วลูกปลาขึ้นเพียบเลยตรงเนี้ยมีแน่ปลา มาดูกัน แต่พอเรามานกจะไป เหลือแต่เรากับปลา นั่นเห็นไหม นั่นปลา แต่ปลาอะไรก็ไม่รู้ นั่นไง นั่นไง โอ้ยสาหร่ายแน่เลยไม่ใช่ปลา ถ้าปลาดิ้นแล้ว อุ้ยปลาเว้ยปลาอยู่เว้ย ปลาอยู่เว้ย ปลาอยู่เว้ย
สาหร่ายเป็นโล
โอ้ยสวยด้วยสวยด้วยไซส์สวยด้วย โอ้โหที่ใส่ปลาก็ไม่เอามานี่ ตัวแรกเลยเห็นไหมมีลูกปลามีนกแล้วก็ต้องมีปลานักล่านะครับ เช้าๆเลยกบยางแม็กซิมัสกับปลาช่อนไซส์สวยนะครับ สีเขียวกัดครั้งแรกเลยโดนเลย โอเคเดี๋ยวมาถ่ายรูปแล้วก็ไปกันต่อ นั่นไง นั่นไง โอ้ย ฮะ มัน ไม่ทันดูทีอะ <laughs> ดูปลากัดตัวอื่นอยู่ ตัวนี้กัดไม่ได้ดูเลย โอ้อ้วนไหม ปลาที่นี่อ้วนนะอยู่สั้นๆอ้วนอ้วนสั้นๆไม่ได้ดูไม่ได้ส่งเลยได้ยินเสียงปลากัดแล้ววัดเลยนะโอ้ย นี่ นี่ กระกบยางแม็กซิมัสนะครับนี่ โอเค ดูเต็มติดตะขอเดียว นะครับแกะง่ายๆนะครับ คันที่ใช้เป็นคันมาเซียบีทนะครับแปดสิบเจ็ดนะครับตกปลาช่อน สายมาเซียแบ็กกิตนะครับสายหน้าเป็นมาเซียรีโวนะครับโอเค ไม่เอา ไม่เอา นั่นไง โอ้ไกลจัด ไกลจัด ตัวอย่างเล็ก กินไกลจัดเนาะปลาที่นี่สมบูรณ์จริงๆเลยมันอ้วนนะครับขนาดตัวเล็กเนี่ย นี่ นี่ขนาดตัวเล็กๆเนี่ย สั้นมันอยู่สั้นๆนะมันอ้วนมันสมบูรณ์ลูกปลามันเยอะนะครับโอเค ฝากด้วยครับกบยางแม็กซิมัสไป โอ้โหเล็กจัด บอกแล้วมันควรจะกินตื้อๆมันก็กิน โอ้โหตัวกระจ้อย ไอ้จ้อยไอ้จ้อยมันเป็นนักสู้ นี่ตัวนึงนะครับกบยางแม็กซิมัส สีเลมอนนะครับกับปลาช่อนตัวเล็กไปหาตัวใหญ่กัน โอ้โหกัดนู่นจะเอาตัวไปได้ไหมเนี่ย หมายแบบเนี้ยมันชอบหลุดกลางทาง นั่นไง นั่นไง ถ้าแบบนี้กลืนแน่เลย อู้ติดอยู่นิดนึง มาแล้ว ยังไกลอ่ะ ดู ยังไกลอ่ะ โอ้เจ้ากบยางแม็กซิมัสนะครับนี่กับปลาช่อนนะครับ คันเป็นมาเซียบีทนะครับสายแบ็กกิตนะครับกินไกลมากตัวนี้นะครับ ไป นั่นไง โอ้โหแม่ นึกว่าปลาอะไรกระสูบ ดักรอลูกปลาอยู่ ตึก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  เนี่ยกระสูบก็กินนะ ให้มันดิ้นสักพัก ดู ใสสวยด้วย นี่กระสูบก็กินเต็มสองเงี้ยงเลย <laughs> กบยางแม็กซิมัสนะครับ สามจุดห้า เซนแปดกรัมหยอดหยอดนะครับ ริมแหนนี่นะครับ โอเค ติดนิดเดียวติดนิดเดียว โอ้ โหติดนิดเดียวตัวเล็กนิดเดียว เนี่ย เนี่ยเล็กใหญ่โดนหมดเกี่ยวลูกกระตาตัวนี้นะครับ กบยางแม็กซิมัสสีเขียว หลุมเล็กมันชอบอยู่หลุมเล็กๆ ใต้บัวเนี่ยมีปลาเมื่อกี้ บอกแล้วใต้บัวนี่มีปลา แต่มันยังอยู่ไม่อยู่แล้วมั้ง ไม่อยู่แล้ว มันติดจ้า มีคนโดนตังไหมนะ บอกแล้วมันอยู่ในบัว บอกแล้วมันอยู่ในบัว ตัวไม่ใหญ่นะ นี่กบยางแม็กซิมัสเต็มปากครับ มันอยู่ในบัวน้ำมันตื้นนะครับตัวใหญ่วิ่งลง หนีไปลงทะเลหมดแล้ว โอเคดูดูไมค์ทีนี่ คันมาเซียบีทนะครับวัด กระเด็นมาเลย โอเค